ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกมฟีฟ่าโมบายดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆ นะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน CookieLand Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ที่นำเข้ามาในเกมในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ซึ่งหลักๆนะครับก็จะมีการอัปเดตกิจกรรม POTM การอัปเดตกิจกรรม UCL และการอัปเดตนักเตะ TOTW เซตใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เพื่อนๆสายฟรีเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่การอัปเดตแรกกันก่อนเลยก็คือการอัปเดตกิจกรรม UCL ในส่วนของ Exchange เพื่อนๆสามารถแลกเจ้าบาสเตียนชวายสไตเกอร์มาใช้ได้แบบฟรีๆ ซึ่งเงื่อนไขในการแลกก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้นักเตะ UCL Stat 93 ขึ้นไป 2 คน นักเตะ UCL Stat 84 ขึ้นไป 20 คน นักเตะปกติ Stat 80 ขึ้นไป 20 ตัว นักเตะปกติ Stat 75 ขึ้นไป 20 ตัว และนักเตะปกติ Stat 70 ขึ้นไป 20 ตัว ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆทุกคนควรแลกเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นกองกลางตำนานที่สายฟรีสามารถเอื้อมถึง ข้อดีก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถลิงก์ค่าเคมีได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สามารถลิงก์กับทีมและลีกไหนก็ได้ stat โดยรวมนะครับสำหรับแดนกลางผมมองว่าค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควร ด้วยความที่เขามีพลังแฝง long shot taker การส่งบอลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับก็อย่าลืมแลกมาใช้กันนะครับ ในการอัปเดตต่อมานะครับก็เป็นการนำเอานักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์หรือว่านักเตะ TOTW เซตใหม่เข้ามา ซึ่งเซตนี้ผมมองว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่านำทัพมาโดยซอนฮึงมินตำแหน่ง CAM Stat 93 ซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าน่าใช้เป็นอย่างมาก เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการทำทีมได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีนักเตะอีกคนนึงนะครับที่น่าสนใจในเซตนี้ก็คือเนย์มาร์ตำแหน่ง ST Stat 92 ซึ่งผมมองว่าน่าสนใจมากๆสำหรับสายฟรี เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหากลางรุกพรีเมียร์ลีกดีๆหรือว่าหากองหน้าที่น่าสนใจอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถนำ TOTW Point ไปเปิดหาเจ้า 2 ตัวนี้ได้ใน store เลยครับ ผมว่านักเตะ TOTW เซตนี้นะครับค่อนข้างคุ้มในการแลกพอสมควรเลยครับผม และการอัปเดตสุดท้ายนะครับก็คือการอัปเดตกิจกรรมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนหรือว่านักเตะ POTM นั่นเองครับซึ่งทางเกมนะครับก็ได้นำกิจกรรมเข้ามาให้เล่นตั้งแต่วันพุธซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ใน Challenger Mode แล้วก็เลือกกิจกรรม POTM ครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะให้เพื่อนๆเล่นผ่านด่านในแต่ละด่าน เป็นการเก็บแต้ม POTM Point ไปเรื่อยๆ ใน 1 วันเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถได้รับ POTM Point สูงสุด 28 POTM Point ครับหากเพื่อนๆเล่นแพ้นะครับจะต้องรอเล่นใหม่ในวันถัดไปครับผม ซึ่งหากเพื่อนๆสามารถเก็บ POTM Point ได้ครบ 100 นะครับ เพื่อนๆสามารถนำเอา Point ไปแลกนักเตะ TOTM ได้ ซึ่งในการอัปเดตรอบนี้นะครับทางเกมก็ได้นำเอานักเตะ POTM เดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมมาให้แลกทั้ง 2 เดือนครับสำหรับนักเตะ POTM ที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับก็ได้แก่ซาดิโอมาเน่ stat 93 ตำแหน่ง ST มาโคลอย stat 93 ตำแหน่ง CAM และคูลิบารี stat 93 ตำแหน่ง CB ครับ หากเพื่อนๆมองว่านักเตะรอบนี้นะครับมีคนแลกเยอะแล้วกลัวที่จะไม่คุ้มค่า เพื่อนๆก็สามารถเก็บแต้มไว้แลกนักเตะ POTM ของเดือนถัดไปได้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตทั้งหมดในช่วงอาทิตย์นี้ ผมก็ได้นำมาสรุปทุกอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังแบบสั้นๆเข้าใจง่ายกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ